ก็สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car วันนี้เรามีรถสายลุยมานำเสนอกับทุกท่านครับ เป็นรถสไตล์ออฟโรดหรือรถ 4 Wheel 4x4 ครับผม หากใครที่กำลังมองหารถแนวนี้อยู่ ท่านรอชมคลิปนี้ได้เลยครับ เราไม่รอช้ากันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คันแรกครับ กับเจ้าสายลุยในตำนาน Toyota Hilux Tiger D4D 4 Wheel ปี 2002 คันนี้สีเดิมทุกชิ้น น็อตไม่ขยับ ริ้วรอยอาจจะมีบ้างตามอายุการใช้งานครับ ขับดีมาก แอร์เย็น ภาษีปี 69 เครื่องเสียงมีเบสบ๊อคมาให้ มีจอติดตั้งมาให้เป็นจอแบบ 2 ดินครับ มาพร้อมกล่องดันราง ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วลายเล็บเหยี่ยวแท้ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท รถจอดอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน คันต่อมาครับ กับเจ้า Toyota วีโก้ 2.5 E 4 Wheel ปี 2005 เกียร์ 4 วินเข้าง่ายใช้งานได้ตามปกติครับ เกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด พร้อมด้วยเกียร์ 4 วิน แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงดีเพลงเพราะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่นขับขี่สนุก ภายในสะอาด ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้น น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนเช่นกันครับ สภาพสวยกริบ พร้อมใช้งานยาวๆครับ ราคา 325,000 บาท คันต่อมาครับ Toyota Fortuner ปี 2006 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี เกียร์ออโต้ 4 วิล รถสวยเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก เล่มเดิมไม่ชำรุดสูญหาย กุญแจ 2 ดอกอยู่ครบครับ เกียร์ออโต้ 4x4 เบาะหนังภายในสวยสะอาด แอร์เย็นช่วงล่างแน่นๆ ขับดีมาก รถสวย โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนัก เลขไมล์ 249,000 กิโลเมตร โดยประมาณ มีจอพร้อมกล้องหลัง คันเร่งไฟฟ้า เอกสารครบภาษีเต็มปี 69 เล่มพร้อมโอนรถบ้านแท้ ผ้าเบรก จานเบรก ของเหลว ยางทั้ง 4 ล้อ ภาษีไม่ขาด จัดมาให้ครบแล้ว พร้อมใช้เลยครับ ทดลองขับได้ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร ขายเงินสดอยู่ที่ 269,000 บาทครับ อีกคันต่อมาครับ กับเจ้า Toyota วีโก้ Champ 2.5e 4 Wheel ปี 2012 เกียร์ธรรมดาพร้อมด้วยเกียร์ 4 วิน เกียร์ 4 เข้าง่ายใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นฉ่ำ ไมล์วิ่งน้อยแค่ 84,000 กิโลเมตรครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่น ภายในสะอาด ยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ น็อตไม่เคยขยับ สภาพสวยกริบพร้อมใช้งานยาวๆครับ กับราคาเพียง 469,000 บาท คันสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ กับพี่เสือหล่อๆ กับเจ้า Toyota Tiger Sport Cruiser ปี 2003 เครื่อง 3,000 ซีซี คันนี้เป็นเกียร์ออโต้โฟวิน 4 ประตูครับ รถบ้านสวยเดิม เครื่องเกียร์เดิม สภาพดีช่วงล่างดี เกียร์โฟใช้งานได้ปกติ ไม่มีชนหนัก ไม่จมน้ำหรือน้ำท่วม ดูรถห้างแมคโครนครปฐม ราคา 268,000 บาท เจ้าของเน้นขายเงินสดครับ หากท่านสนใจคันไหนจะมีเบอร์โทร และรายละเอียดของรถแต่ละคันอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ